เจ้าถิ่นเรือใบสีฟ้าของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลากำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมชนะมา 9 นัดติดในทุกรายการ โดยเกมลีกล่าสุดเป็นการบุกชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ 3-1 ในเกมที่ฟิลโฟเดนเหมาคนเดียวทั้ง 3 ประตูกลายเป็นแฮตทริก ความพร้อมล่าสุดของทีมตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์สุดๆ ตัวที่เคยมีอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้ ก็หายเจ็บกลับมาแล้วทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเควินเดอร์บรอยน์ เออร์ลิง ฮาแลนด์ รวมไปถึงจอห์นสโตน แม้มีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่จะพบกับโคเปนเฮเกนรออยู่ในช่วงกลางสัปดาห์แต่เชื่อว่าเกมนี้เป๊ปจัดทีมแบบเต็มที่เพื่อต้องการคว้า 3 คะแนนให้ได้ ขณะที่ทีมเยือนทอฟฟี่สีน้ำเงินจะไม่มีกุนซือชอนไดคุมทีมข้างสนามเพราะว่าได้ใบเหลืองครบ 3 ใบทำให้ติดโทษแบนโดยเกมนั้นล่าสุดถือว่าทำได้ดีเป็นฝ่ายไล่ตามตีเสมอสเปอร์ได้2-2 โดยได้ประตูในช่วงนาทีสุดท้ายด้วย ความพร้อมล่าสุดของทีมคือจะได้อามาดูโอนาน่ากองกลางทีมชาติเบลเยียมหายเจ็บกลับมาช่วยทีมอีกครั้ง และน่าจะลงตัวจริงทันที แต่รายของอับดุลไลดูกูเล่ อานาดันชูมา อังเดโกเมส และก็เดเล่อัลลี่ยังต้องพักรักษาตัวต่อไป นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้มาในระบบ 4-1-4-1 มีเอเดซอนเป็นผู้รักษาประตูกองหลังประกอบด้วยไควอลเกอร์ บรูเบน ดิอาส นาธานอาเก้ และก็ยอสโก กาวาดิโอ ให้โบรดี้ตัดเกมตรงกลาง ส่วนหน้าที่เกมรุกเป็นของเบรนาโด ซิลวา เควิน เดอบรอยน์ ฮูเลียน อัลวาเรส ฟิลโฟเดน แล้วก็มีเออร์ลิง ฮาแลนด์เป็นหน้าเป้า ฝั่งทีมเยือนเอเวอร์ตันและในระบบ 4-1-4-1 เช่นกันมีจอร์แดนพิกฟอร์ดเป็นผู้รักษาประตูกองหลังประกอบด้วยนาธานแพทเทอร์สัน เจมส์ทาคอฟสกี้ จารัดแบรนด์เวต วิตาลีมิโคเรนโก ให้อิลิซากานาเกตัดเกมตรงกลาง ขณะที่เกมรุกก็จะเป็นแจ็คแฮร์ริสัน เจมส์การ์ดเนอร์ อามาดูโอนาน่า แล้วก็ดไวท์แม็กนิว มีโดมินิกคาเวิร์ตลูวินเป็นหน้าเป้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีโอกาสขึ้นจ่าฝูงชั่วคราวถ้าชนะได้เพราะว่าลงสนามก่อนลิเวอร์พูลขณะที่สถิติในการเจอกับเอเวอร์ตันก็ถือว่าคมแบบชัดเจนชนะได้ 11 จาก 13 นัดหลังสุดในลีก แต่ว่า 1 ใน 2 นัดที่เสมอเป็นการเสมอที่เอทันสเตเดียมแห่งนี้ในฤดูกาลที่แล้วส่วนอีกคู่ที่น่าสนใจในค่ำคืนนี้เป็นเกมที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลจะเปิดลังดวลกับเบอร์ลี่ในเวลา 22 นาฬิกาเจ้าทีมหงแดงของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปเพิ่งปาชัยในลีกเป็นนัดที่ 2 ในฤดูกาลนี้ในเกมที่พ่ายต่ออาร์เซนอลมา1-3 และก็ยังต้องเสียอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังตัวหลักที่ได้ใบแดงในช่วงท้ายเกมทำให้ติดโทษแบนในเกมนี้ในรายของเตียโก อัลกันตาล่าที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาเล่นเป็นเกมแรกในฤดูกาลก็เจ็บซ้ำอีกรอบมีข่าวว่าอาจจะต้องพักยาวตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลที่เหลือเป็นกลุ่มที่บาดเจ็บอยู่แล้วอย่างโดมินิกโซบอสไลโมฮัมเหม็ดซาลาห์คอตตัสซิมิกาส โชเอลมาติปแล้วก็สเตฟานไบเซติดแต่รายของดาวินนุนเยสกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยที่เป็นสำรองในเกมกับปืนใหญ่ ก็ฟิตสมบูรณ์เต็มที่พร้อมกลับมาเป็นตัวจริง วาตารุเอนโดเป็นอีกหนึ่งรายที่จะกลับมาเป็นตัวเลือกให้กับเจอร์เก้นคล็อปหลังจากหมดภารกิจกับทีมชาติญี่ปุ่นในศึกเอเชียนคัพเป็นที่เรียบร้อย ฝั่งทีมเยือนของกุนซือแบงซองกองปานีเสมอฟูแล่ม 2-2 ในนัดล่าสุด ยังเป็นรองบ๊วยของตารางห่างจากโซนปลอดภัยมากถึง 7 คะแนน เกมนี้มีลุ้นได้ 2 กองหลังฮันเดลครัวแล้วก็ชาลีเทเลอร์หายเจ็บกลับมาลงสนาม โดยลายหลังมีลุ้นแย่งตำแหน่งแบ็กซ้ายกับวิตินโย แต่ยอร์ดานไบเยอร์อีกหนึ่งแนวรับยังมีปัญหาบาดเจ็บต้นขา เช่นเดียวกับนาธานเบรดมอน แล้วก็ลูก้าโคเรโอโช 2 ตัวลูกที่พักยาวอยู่แล้ว นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมลิเวอร์พูลมาในระบบ 4-3-3 มีอลิสซงเบเกอร์เป็นผู้รักษาประตูกองหลังประกอบด้วยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโจโกเมสเฟอร์จิลฟานไดและก็แอนดี้โรเบอร์สัน ตรงกลางให้ฮาวิเอเลียตเล่นร่วมกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แล้วก็เคอร์ติสโจนโดยที่มีวัตลุเอนโดเป็นตัวสอดแทรก ส่วน3ประสานเกมรุกเป็นเดียโกโชตา ดาวินนูนเจส และก็ลุยส์ดีอาร์ตฝั่งเบอร์ลี่มาในระบบ 4-4-2 มีเจมส์แทฟฟอร์ดเป็นผู้รักษาประตูกองหลังประกอบด้วยโลลอง อัสซินยง ดาราโอเช มักซิมเอสแตฟ และก็วิตินโย โดยที่มีชาลีเทเลอร์เป็นตัวสอดแทรก ตรงกลางให้โยฮันเบิร์ก กุดมูลสัน ซานเดอร์เบิร์ก จอร์จบาวฮิล วิลสัน โอโรแบร์ได้ร่วมกัน แล้วก็คู่กองหน้าเป็นดาวิดดาโทโฟฟาน่าที่ยืมมาจากเชลซีจับคู่กับไลฟอสเตอร์ลิเวอร์พูลต้องการชนะเพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงในสัปดาห์นี้เอาไว้ให้ได้ ขณะที่สถิติในการเจอกับเบอร์ลี่ก็เหนือกว่า ชนะได้ 8 จาก 10 นัดหลังสุด ซึ่งรวมถึงนัดแรกที่บุกชนะได้ 2-0 ที่เทิร์ฟมัวร์